สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ Siam Channel จะพาทุกท่านมาชมดูเหรียญนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นสีทองเหลืองนะครับแบบนี้นะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนั่นเองนะครับซึ่งจะมีราคาสูงถึง 1,500 บาทนะครับยืนยันนะครับไม่ใช่เลข1หางยาวนะฮะเป็น10สตางค์นะครับแต่วันนี้นะครับเรามีตัวอย่างมาให้ท่านชมด้วยเพราะฉะนั้นอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมแบบนี้ครับโปรดชมคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายฟังคำอธิบายให้ชัดเจนนะครับว่าเหรียญลักษณะแบบไหนรูปแบบไหนจุดไหนสำคัญที่จะทำให้มีราคาสูงถึง 1,500 บาทที่เล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับวันนี้นะครับก่อนอื่นนะครับที่จะไปชมเหรียญตัวอย่างที่เราจะแนะนำนะครับผมใครขออนุญาตนะครับมาแนะนำเหรียญรุ่นนี้กันก่อนนะครับว่ามีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรขบวนการผลิตนั้นมีเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อเป็นความรู้และก็เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บสะสมครับเหรียญนี้คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2500 ครับเป็นอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับเชื่อกันว่าเหรียญรุ่นนี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่และก็พิมพ์เล็กนะครับจะมีทั้งสีทองเหลืองแล้วก็สีทองแดงพร้อมกับนะครับเลขหนึ่งนั้นจะมีทั้งหางสั้นและก็หางยาววันนี้ Siam Channel จะมาแนะนำหางสั้นแต่จะมีราคาสูงถึงหลักพันและก็เป็นหางสั้นที่มีราคาแพงที่สุดในขณะนี้นะครับให้ขออนุญาตบอกทุกท่านแบบนี้นะครับวันที่ประกาศออกใช้นั้นคือวันที่ 18 มีนาคม 2500 นะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้ราคาหน้าเหรียญนั้นอยู่ที่ 10 สตางค์ครับเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 17.5 มิลลิเมตรครับจำนวนการผลิตนะครับของเหรียญ10 สตางค์นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่นะครับ 13,365,000 เหรียญนะครับตามข้อมูลที่เราได้รับนั่นเองครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 นะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือเขียนคำว่ารัชกาลที่ 9 นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่ามีลักษณะความเป็นมาเป็นไปแล้วก็ความสวยงามอย่างไรเชิญชมครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญ10 สตางค์สีทองเหลืองนะครับที่เราพบเจอกันในปัจจุบันในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับตอนนี้ไม่มีเอามาหมุนเวียนให้ทุกท่านได้ใช้กันแล้วนะครับเนื่องจากว่านะครับมีนะฮะการผลิตเหรียญรุ่นใหม่นั้นออกมาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นเป็นปีพ.ศ. 2500 ครับซึ่งมีความยาวนานและก็มีอายุยาวถึง 63 ปีเพราะปีนี้นั้นคือพ.ศ. 2563 นั่นเองนะครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นในส่วนของรูปตราแผ่นดินนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญนะครับจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยอยู่ด้านบนอยู่ตรงกลางนั้นบอกราคาก็คือ10 สตางค์ด้านล่างบอกพ.ศ. 2500 นั่นเองครับทุกท่านครับเหรียญรุ่นนี้นั้นมีทั้งสีทองแดงและก็สีทองเหลืองนั่นเองนะครับที่เราพบเจอกันอยู่หลายครั้งที่มีการเล่นหากันในส่วนของนะครับเหรียญที่เป็น10 สตางค์นะฮะเลขหนึ่งนั้นจะหางยาวแต่วันนี้ครับเพื่อนๆครับผมมีตัวอย่างนะฮะที่ไม่ใช่หางยาวแต่จะมีราคาสูงถึง 1,500 บาทที่เห็นเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูให้ดีครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับต้องขออนุญาตหยิบเหรียญนิดนึงครับเหรียญรุ่นนี้ครับจะเป็นในส่วนของขอบเฟืองนั้นจะไม่มีครับสังเกตดูนะครับ จะเป็นขนาดบางมากนะฮะเนื่องจากเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 17.5 มิลลิเมตรครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับเป็นขนาดเบาแล้วก็นะฮะเป็นบางๆแบบนี้นะครับที่เราพบเจอกันนะครับ นี่ฮะจะเป็นในส่วนของพระเศียรนั้นจะกลับนะครับแต่วันนี้ผมต้องบอกทุกท่านว่าไม่ใช่พระเศียรตรงแน่นอนที่ผมจะนำเรียนเสนอเพื่อนๆครับต้องบอกว่าทำให้เรานั้นอึ้งไปเลยนะฮะเนื่องจากว่ามีจริงซะด้วยครับวันนี้ Siam Channel ครับมีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆชมกันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ราคานั้นสูงถึง 1,500 บาทที่มีสภาพใหม่ๆที่เล่นหากันนะครับแล้วก็มีหลายเพจมีการประกาศรับซื้อกันด้วยหากท่านเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับโปรดสังเกตให้ดีครับนี่ครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะสิ่งที่แตกต่างครับ มีจริงๆด้วยครับผมนะฮะทำให้เรานี่อึ้งไปเลยนะครับเรามีตัวอย่างให้เพื่อนๆชมด้วยนี่คือเหรียญลักษณะของเหรียญ10 สตางค์นะฮะที่เป็นหางสั้นนั้นมีราคาสูงถึง 1,500 บาทนะครับซึ่งเป็นสภาพใหม่ๆที่เห็นเล่นหากันในกลุ่มนักสะสมนะครับทางช่องนั้นการันตีขั้นต่ำให้500 บาทไม่ต่ำแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆหากเจอลักษณะแบบนี้ครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับนะฮะแนะนำหน่อยนิดนึงหลายคนยังไม่เข้าใจนะครับเหรียญที่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นั้นหากเพื่อนๆดูไม่ดีระวัง จะไปเจอของที่ทำขึ้นมาใหม่ นะฮะแบบนี้มีจริงๆนะครับที่ทำขึ้นมาใหม่เพราะฉะนั้นวันนี้ Siam Channel จะให้ความรู้ของเพื่อนๆว่าเราดูจุดไหนครับที่จะเจอของจริงนะครับของแท้นั่นเองหลายครั้งที่เราไปเจอลักษณะที่ปลอมแปลงขึ้นมาใหม่แล้วส่งไปขายให้เพจต่างๆและเขาไม่ซื้อเขาบอกว่าปลอมเพื่อนๆก็เสียใจถูกไหมครับเนื่องจากเพื่อนๆไม่มีความรู้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ Siam Channel จะเอาความรู้ให้กับเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนะครับในส่วนของเหรียญ10 สตางค์ครับสีทองเหลืองนะฮะสังเกตดูครับท่านสังเกตง่ายๆก่อนอันดับแรกนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูที่พระบรมรูปของพระองค์ท่านครับ สังเกตจุดนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูที่พระบรมรูปของพระองค์ท่านก่อนเห็นไหมครับนี่ฮะจะเป็นลักษณะที่โดดเด่นและดูสวยงามเห็นไหมฮะดูพระเกศาของพระองค์ท่านเนี่ย จะมีขีดส่วนของปลอมที่ผมเคยพบเจอนั้นตรงนี้จะลื่นๆเลยนะฮะไอ้นี่ระวังเลย และเป็นเหรียญยังใหม่เลยนะฮะแต่พระเกศาของพระองค์ท่านนี่ไม่มีขีดแบบนี้อ่ะขออนุญาตส่องเลยนะครับเพื่อเป็นความรู้ดูช้าๆนะครับเพื่อนๆครับไม่เจอไม่เป็นไรนะครับดูเอาความรู้นะครับ Siam Channel มีของจริงให้ท่านชมเห็นไหมครับ พระเกศาของพระองค์ท่านนี่ฮะที่เป็นเส้นๆนี่ขออนุญาตนะ ขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญนะครับหากครูบาอาจารย์ท่านใดฟังอยู่ผมต้องกราบขออภัยนะครับขออนุญาตใช้ศัพท์ภาษาเหรียญเพื่อการบรรยายได้ชัดเจนและก็เพื่อให้เพื่อนๆนั้นฟังศัพท์ได้เข้าใจนั่นเองนะครับอยู่ตรงเส้นผมนี้ครับสังเกตดูครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เนี่ย ขออนุญาตนิดนึงครับ เดี๋ยวส่องให้ดูครับ สังเกตจุดนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับสังเกตจุดนี้ก่อน เห็นไหมครับ เนี่ยจะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับจะเหมือนกันเดะเลยฮะสังเกตดู ถ้าเป็นรื่นๆนั้นระวังระวังนะฮะ เห็นไหมครับ นี่จุดควรสังเกตก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะพระเกศาหรือว่าเส้นผมเนี่ยฮะ ดูจุดนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูจุดอื่น นะครับนี่คือจุดที่เราให้เพื่อนๆสังเกตดูถ้าเกิดเจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่เกิดจากบล็อกแท้นะครับผมบอกไว้ก่อนนี่คือจากบล็อกจริงๆจากแม่พิมพ์จริงๆไม่ใช่ทำขึ้นมาใหม่แล้วจุดที่2ครับสังเกตดูเลข9ครับ เลข9นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูเลข9ครับเดี๋ยวผมส่องให้ดูครับ ขออนุญาตนะครับดูช้าๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับเลข9นี่จะเป็นอักขระที่แบบ เป็นแบบเรียกว่าตัวศิลป์นะฮะสมัยโบราณถ้าเป็นครูบาอาจารย์ชอบเขียนเลข9ลักษณะแบบนี้ฮะสังเกตดูครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับจะเหมือนกันเด๊ะครับเพื่อนๆครับสังเกตดู นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นในส่วนของลักษณะที่เป็นนะฮะออกศิลป์แบบนี้นะครับถึงจะใช่นะครับถึงจะใช้ของจริงนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับนี่คือในส่วนของที่ท่านต้องสังเกตก็คือในส่วนของการนะฮะที่พระองค์ทรงเครื่องเนี่ยฮะ ขออนุญาตนะฮะเนี่ยฮะ ที่เป็นในส่วนของการ ทรงพระองค์เนี่ยฮะ นี่ฮะทรงเครื่องเนี่ยนะฮะสังเกตดูครับ เห็นไหมครับสังเกตดูให้ดีนะครับสังเกตดูให้ดีจะมีความชัดเจนนะครับจะมีความชัดเจนเห็นไหมฮะเหมือนกันเด้ จะมีความชัดเจนและดูสวยงามเห็นไหมครับ เนี่ยแบบนี้นะครับถึงจะของจริงแล้วก็จุดที่ควรสังเกตก็คือนี่ฮะ ในส่วนของตัวหนังสือก็สำคัญเดี๋ยวส่องให้ดูครับตัวหนังสือก็สำคัญนะครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะตัวหนังสือรุ่นนี้นั้นจะออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆขออนุญาตนิดนึงฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยดูดอเด็กก็ได้นะครับแล้วก็ดูของนี้ฮะดูเหรียญนี้ฮะ เห็นไหมครับจะเป็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะจะไม่แตกต่างกันนะครับ สังเกตดูนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับเพื่อนๆสังเกตดูนี้ นี่ครับด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับจะมีคำว่ารัฐบาลไทยเหมือนกันนะฮะด้านบนเห็นไหมครับเป็นการปั๊มผิดนะครับจากแม่พิมพ์นะฮะสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ จะมีลักษณะที่โดดเด่นแบบนี้แล้วก็ดูเรียบเนียนแบบนี้นะครับถึงจะเป็นปั๊มผิดจริงๆแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะฮะที่ควรสังเกตนะครับเพื่อนๆครับสังเกตดูร่องรอยตรงนี้ นะครับของแท้นั้นร่องรอยตรงนี้นั้นจะเป็นแบบนี้ หากเป็นรอยต่อนั้นระวังให้ดีครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เนื้อของเหรียญนั้นจะสนิทกันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หากมีรอยต่อนั้นให้ระวังนะครับ เพื่อนๆครับให้ระวังนะฮะ เห็นไหมครับนี่คือเกิดจากแม่พิมพ์จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหมครับ หากครูบาอาจารย์ท่านใดนะครับมีความรู้แล้วก็นะฮะหรือว่าคิดแปลกไปจากเราก็สามารถโพสต์ใต้คลิปอย่างสร้างสรรค์ได้นะครับว่าเหรียญนี้ใช่ไหมครับที่เกิดจากบล็อกและก็แม่พิมพ์แต่สำหรับเราฟันธงว่าใช่นะครับเห็นไหมครับ จะเป็นในส่วนของเนื้อนั้นจะติดกันด้านหน้าเช่นกันนะครับสังเกตดูนะครับด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับหากใครดูคลิปนี้ไม่จบนะครับไปเจอของปลอมมานั้นเขาไม่รับนั้นอย่าเสียใจนะครับหากดูคลิปไม่จบนะครับสังเกตดูครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ฮะ เนื้อของเหรียญนั้นจะติดกันเลยเห็นไหมครับ เนี่ยถึงจะเรียกว่าของจริง นะครับเนี่ย ให้เพื่อนดูช้าๆแล้วขอบให้ดูขอบด้วยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยขอบเนี่ย ไม่ชัดเนี่ย เห็นไหมครับขอบก็จะดูแบบนะฮะละเอียดแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ไม่มีแบบลักษณะที่ แตกต่างออกมานะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่าด้วยที่สำคัญก็คือในช่วงนั้นน่ะผมเชื่อว่ายังไม่มีใครปลอมแปลงแบบนี้หรอกเนื่องจากว่าในปี 2500 นั้นนักสะสมนั้นยังไม่เล่นกันเลยนะฮะเหรียญลักษณะแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าปลอมแปลงนี่ดูเนื้อของเหรียญนะฮะถ้ามีรอยใหม่ๆนั้นเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับดูให้ละเอียดก่อนนะครับนี่ฮะจะมีลักษณะแบบนี้เท่ากันเลยเห็นไหมครับขอบจะเป็นเหมือนกันเลยเห็นไหมครับกับเหรียญแท้นะครับอันนี้ก็แท้เหมือนกันนะครับเห็นไหมฮะจากเหรียญที่ไม่ผิดแปลกเนี่ยฮะจะเหมือนกันมากๆเลยนี่คือเหรียญที่เรามานำเรียนเสนอให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับได้ค้นหาแล้วก็นะฮะเก็บสะสมกันนะครับเชื่อว่าเหรียญรุ่นนี้นั้นตาม ที่เราได้เห็นในส่วนของข้อมูลที่มีการซื้อขายนั้นสูงถึง 1,500 บาทครับที่เป็นลักษณะแบบนี้เรียกกันว่าปั๊มผิดนั่นเองนะครับแล้วก็ปั๊มเกินออกมาแบบนี้ดูสวยงามและก็โดดเด่นน่าสะสมนั่นเองนะครับเป็นเหรียญ10 สตางค์นะฮะซึ่งไม่ใช่นะครับในส่วนของเหรียญ10 สตางค์หางยาวแต่มีราคาสูงจริงๆครับเป็นลักษณะแบบนี้อย่าเผลอทิ้งเด็ดขาดนะครับเพื่อนๆครับ หากเพื่อนๆท่านใดนะครับพบเจอเหรียญลักษณะที่เราพูดคุยกันสักครู่นี้นะครับอยากจะให้ทางช่อง Siam Channel ของเรานั้นประเมินราคาแล้วก็ดูให้ว่าของแท้ของเทียมนั้นปรึกษาหารือกันนั้นนะครับขออนุญาตขึ้น QR code ครับ นี่คือ QR code ของช่อง Siam Channel ของเราครับสามารถยิงและก็ติดต่อเรามาครับขออนุญาตขึ้น ID Line ให้ด้วยครับ Siam Channel 999 FC ครับ นี่นะครับในส่วนของ LINE และก็ ID ของเราสามารถติดต่อเราได้นะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราจะได้หาเหรียญสวยๆและก็มีราคามารีวิวให้กับเพื่อนๆชมกันใหม่ๆนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ